สวัสดีค่ะคุณครูกวาง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
คุณครูกวางถือตะกร้ามาด้วยจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
ก็วันนี้ครูกวางจะชวนหนูแมรี่แล้วก็เด็กๆไปซื้อของที่ตลาดกันค่ะ
อ่าเราไปกันสองคนเหรอคะ
ครูกวางนัดถุงแป้งกับคุณแม่ไว้ด้วยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะหนูแมรี่รู้แล้ว ต้องเป็นนิทานของคุณครูกวางวันนี้แน่ๆเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ และนิทานของครูกวางในวันนี้ก็คือเรื่องถอถุงรักโลกค่ะ
ว้าว ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันค่ะ ถุงแป้งชอบช่วยคุณแม่ทำงานบ้านและช่วยทำกับข้าว วันนี้ถุงแป้งตื่นนอนแต่เช้า เพราะคุณแม่ชวนถุงแป้งไปซื้อของที่ตลาด
ถุงแป้งพร้อมที่จะไปตลาดหรือยังจ๊ะลูก
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเถอะจ้า
เมื่อไปถึงตลาดมีของขายมากมาย มีร้านขายเนื้อ ร้านขายผักและผลไม้ มีร้านขายขนมด้วย
ถุงแป้งอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรอแม่อยู่ตรงนี้นะ แม่ขอไปซื้อปลาก่อน
ได้ค่ะคุณแม่
ถุงแป้งยืนมองพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าใส่ในถุงและยื่นให้ลูกค้า
นี่จ้านี่จ้าแอปเปิลผลใหญ่ๆ ใส่ถุงใบใหญ่ๆไปเลยจ้า
นี่นี่นี่ผักสดๆจากสวนหัวใหญ่ๆใส่ถุงหูหิ้วซ้อนให้อีกใบไปเลย จะได้ถือง่ายๆจ้า
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ เนื้อชิ้นโตๆครับผม ซื้อเนื้อแถมถุง ซื้อถุงแถมเนื้อจ้า มาเลยจ้านาย
ขณะที่ถุงแป้งกำลังมองแม่ค้าขายของอยู่นั้น ถุงพลาสติกของแม่ค้าคนหนึ่งก็ปลิวมาทางถุงแป้ง ถุงแป้งเก็บและส่งคืนให้
นี่ค่ะคุณน้า
ขอบใจนะหนู
ขายดีจังเลยนะคะ เอ่อ วันวันหนึ่งใช้ถุงพลาสติกเยอะไหมคะเนี่ย
เยอะจ้า ยิ่งขายดีก็ยิ่งใช้เยอะ ใช้สะดวกใช้ง่ายก็ถุงพลาสติกนี่แหละจ้ะหนู
ถุงแป้ง ถุงแป้ง แม่ซื้อของเสร็จแล้วนะ กลับบ้านกันเถอะ
ค่ะคุณแม่
ระหว่างทางกลับบ้านที่ท้ายตลาด ถุงแป้งเห็นถุงพลาสติกมากมายปลิวอยู่ที่พื้น บ้างก็ติดอยู่ที่ตรงท่อระบายน้ำ
ดูสิคะคุณแม่ ถุงพลาสติกปลิวเกลื่อนกลาดไปหมดเลย อยู่ตรงท่อระบายน้ำก็มี คุณครูเคยบอกว่า แบบนี้ถ้าฝนตก ขยะจะอุดตันท่อระบายน้ำ ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังได้ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะลูก นอกจากนี้ถ้าเราทิ้งขยะไม่เป็นที่ ขยะทุกอย่างจะถูกลมและน้ำพัดพาไปที่ทะเลหรือแหล่งน้ำ โดยเฉพาะถุงพลาสติกพวกนี้ที่เบาบางและมีปริมาณมาก ปะปนกับขยะประเภทอื่นได้ง่าย ซึ่งนอกจากจะทำให้ไม่น่าดูแล้ว ยังทำให้น้ำเน่าเสีย ถ้าสัตว์น้ำเผลอกินเข้าไป ก็ทำให้ตายได้เลยนะ
เฮ้ย น่าสงสารจังเลยนะคะ แล้วเราจะลดการใช้ถุงพลาสติกได้อย่างไรคะ ที่ตลาดทุกคนใช้กันทั้งนั้นเลย ซื้อของสามอย่างก็ใช้ถุงพลาสติกสามใบเลย คุณน้าแม่ค้าก็บอกว่าใช้ง่ายใช้สะดวกที่สุดเลย
อืม วิธีง่ายๆของแม่ที่ใครๆก็สามารถทำได้ก็นี่เลยจ้ะ ให้นำถุงผ้าหรือภาชนะไปใส่ของแทน เช่น วันนี้เรามาตลาด แม่ก็เตรียมตะกร้าและนำกระเป๋าผ้ากับกล่องใส่อาหารมาใส่ของที่ซื้อ ไปซื้อกับข้าวก็เอาปิ่นโตไปแทนถุงพลาสติก ถ้าจะใช้ถุงพลาสติกก็ให้ใช้ถุงพลาสติกแบบย่อยสลายได้ และต้องใช้งานถุงพลาสติกซ้ำจนหมดสภาพการใช้งาน และก็ฝึกพูดว่าไม่รับถุงค่ะ ไม่รับถุงครับ กับคนขายให้เป็นนิสัยด้วยนะ
โอ้โห ถ้าทุกคนทำได้แบบนี้ สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้น และช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่แล้วจ้า ช่วยกันคนละเล็กละน้อย เพื่อโลกของเรานะจ๊ะ
คราวหน้าถุงแป้งจะเตรียมกระเป๋าผ้ามาตลาดด้วย เหมือนที่คุณแม่เตรียมตะกร้ามาค่ะ
ดีมากจ้า
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณครูกวาง หนูแมรี่ก็มีถุงผ้าด้วย เอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆตอนไปโรงเรียนค่ะ อันนี้หนูแมรี่เอามาฝากหนึ่งใบค่ะ
ขอบคุณค่ะหนูแมรี่ เด็กๆ คะ ถ้าเราทุกคนใช้ถุงผ้าแค่สัปดาห์ละหนึ่งวัน เราก็จะสามารถลดการใช้พลาสติกได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านถุงต่อปีเลยนะคะ
ว้าว หนูแมรี่จะใช้ถุงผ้าทุกวันเลยค่ะ เพราะนอกจากจะประหยัดแล้ว เวลาถือก็ไม่เจ็บมือ ขาดก็ยาก แถมยังตกแต่งได้ตามใจชอบด้วย
เด็กๆ ก็สามารถลดการใช้ถุงพลาสติก โดยเปลี่ยนมาเป็นถุงผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ
คุณครูกวางคะ หนูแมรี่อยากระบายสีและตกแต่งเพิ่มเติมอะค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนขอตัวไปตกแต่งถุงผ้ากันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย